Love my ass and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous. See us in the
นี่พี่นี่ขวัญซิ่ง
นี่ขวัญซิ่ง
เขาอยากได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อยากสอบถามนะ
อยากคุยหรือเปล่า
ฮัลโหลสวัสดีครับติดต่ออะไรครับเนี่ยอุ้ยอ้าวเฮ้ยกูลืมลง
สวัสดีครับขวัญซิ่งสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับอันนี้ติดต่ออะไรครับเนี่ย
ฮะ
ข่าวลวง
เลี้ยวผิดซอยนะไอ้เลี้ยวผิดซอย
เลี้ยวผิดซอย
น่าจะเข้าใจว่า
เรื่องเก้าอี้อะครับ
อ๋อเรามีคำถามเรื่องเก้าอี้ก็แสดงว่าเราติดต่อมาสิอ่ะถูกไหม
ครับหนูติดต่อให้เพราะว่าเขา
โอเค
เขายังไม่รู้เรื่องเก้าอี้อะครับ
อ๋อสภาติดต่อให้
อ๋อเออ
ครับ
โอเค
อันนี้สนใจเป็นเก้าอี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ขอสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวเป็นหรือไม่เป็นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ
สิทธิประโยชน์มีมากมายเริ่มการใช้งานการ์ดแบบเต็มระบบก็คือเราจะมีการ์ดฟรีให้ใช้แต่ละเดือนเลยมีการ์ด Reaper คุณสมบัติเอางี้แล้วกัน
การ์ดฟรีครับ
ใช่ครับ
กี่ใบต่อเดือน
ฟรีทุกเดือนครับเดือน
5 ใบครับ
5 ใบครับ reset ให้ทุกเดือน
แต่เดี๋ยวฟังก่อน Reaper คือมูลค่าความเสียหาย25 ล้านแบบไม่ต้องเสียตังค์สักบาทและไม่พอปฏิเสธไม่ลง ปฏิเสธไม่ลงกลืนไม่เข้าคายไม่ออกโดนการ์ดใบนี้จุกๆกันเลยทีเดียวเชียวใบที่2สำหรับป้องกันตัวเองเวลาเหนื่อยล้า ยามค่ำคืนอยากพักผ่อน เวลามีคนยื่นมาเราก็สามารถใช้ protect ปัดได้นี่คือการ์ด protect ปัดได้ทุกอย่างที่จะเข้ามาหาตัวเราเราจะได้นอนหลับพักฟื้นแล้วก็มีระยะเวลาให้พักฟื้นด้วยนะ7 วันคิดว่าไง นอนสบายอิ่มแปร่ถูกต้องไหม
ค่ะ
แล้วมีการ์ดใบที่3สำหรับคนที่เขามากวนตีนเรา แต่ว่าเขาติดนู่นติดนี่มี cooldown มี protect มีนู่นมีนี่มีการ์ด ignore ให้ หากคุณยื่นมันไป
เลยเหรอ
คุณสามารถใช้งานได้เลยมูลค่าความเสียหาย5 ล้านโดยที่เราจะไม่สนใจอะไรเลย
ก็คือหมายความว่าถ้าเขาติด protect อะไรอยู่ก็เราก็ยื่นการนี้ก็คือตีได้เลย
ถูกต้องมูลค่า5 ล้าน แล้วก็ไม่พอยังมีการ์ด What Coin 2 Year ให้ใช้ฟรีๆ1 เดือน
What Coin 2 Year
คือคุณไม่ต้องเสียค่าบริการเลย คุณไม่ต้องจ่าย What Coin สภาเลยสักบาทหากคุณใช้บริการทุกสัดส่วนไง
อ๋อก็คือจะไปหยิบบูอะไรก็ไม่ต้องเสียแล้ว
ถูก
ถูก
อ่าฮะ
ปลอดภัย
แต่ให้ไปส่งก็ไม่ต้องเสียให้
ถูก
แล้วมีข้อเสียไหมครับ เก้าอี้นี่
ต้องแบกรับครับแต่คุณฟังข้อดียังไม่จบไง
โอเคโอเค
โปรโมชั่นกล่องดำ โปรโมชั่นการสลับคนและมีสล็อตที่41คุณสามารถได้เพื่อนเพิ่ม1 คน อ่ะ
มากกว่าคนอื่น เอางี้เนี่ย
หนึ่งคน
เราคิดได้ว่าในเมือง 40 คนหมด แต่เรามี 41
ถูก
และความพิเศษเหนือใคร
นะ
แต่อย่างที่น้าบอกครับเราต้องรับความเสี่ยงให้ได้ที่เราจะเกิดขึ้นครับ
พูดตรง
แต่ว่าสุดท้ายเรามี 41ไงแก๊งไหนมี 40 มันก็สู้เราไม่ไหวอยู่แล้วถูก
ประโยชน์เยอะครับ มีส่วนลงส่วนลด
ถูกครับถูกถูก
กล่องดำนี่โปรโมชั่นคือยังไงครับ กล่องดำ
สภาจัดไป
เอาของมันหลักก่อนครับที่นี่ยัง
กล่องดำนะคะ ในปกตินะคะ เราจะซื้อกับสภาในมูลค่า1กล่องในราคา 15,000 ถูกไหมคะ
ที่กดไปแล้วครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีเก้าอี้ เราจะสามารถซื้อกล่องดำในราคาพิเศษก็คือ 13,000 วัตดอลลาร์เท่านั้นนะคะ
โอ้โหลดไป 2,000 ถ้าซื้อ 200 กล่องลดไปถึง
แล้วเพนล่ะครับ มีส่วนลดเพนด้วยไหม หรือว่าแค่กล่องดำอย่างเดียว
เพนด้วยครับผม
เพนตอนนี้ยังครับ
เพน
ยัง
ยังค่ะ ตอนนี้เรามี
ใช่
มีบ้านแล้วเพนได้ลดไหม
ที่นี่ยังไม่ได้ลดครับ
ยังไม่ลดยังไม่ลด
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวมีแน่นอนครับ แต่ก็ขอบอกไว้เลยว่าถ้าได้เก้าอี้เนี่ยมีแต่เพิ่มครับไม่มีลด หมายถึงเพิ่มสิทธิประโยชน์นะ
แล้วเราต้องทำไงถึงได้เก้าอี้ครับ
อื้อหือขอเพียงมีใจและใจถึงพอ เงื่อนไขต่างๆอ่ะมันก็ผ่านได้
ตอนนี้ยังไม่มีคนเลย
กลับกันเถอะ
ตอนนี้
เรามีกี่คนครับตอนนี้
ก็เท่าจำนวนเพิ่มมานิดหน่อยครับ จากที่เคยคุยกันไว้
เรา
แต่ว่ายังไงเราก็ยังขาดอยู่ดีเราอยากได้อีก
อ๋อเราอยากได้อีก
ใช่ครับ เพื่อที่จะให้เต็มสล็อตเล่นจริง
อ๋อเราชื่ออะไรครับเนี่ย
ๆไคล่าครับ
ไคล่า
ใช่ครับ
เอ้าผมถามชื่อคุณคุณจะมาถามไคล่าทำไมล่ะ
ไม่ใช่ครับนะเขาชื่อไคร่าครับนะ ไม่ใช่ไคล่าครับ
ไคล่าครับ ไคล่าไม่มีใครมาล่าครับ ใครล่านั่นแหละครับ
อ๋อเอ้ยนี่คุณพูดจาแบบรู้เรื่องดีนะ
อ้าว
มีแฟนยังครับเนี่ย
มีแล้วครับ
มีแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
ถ้ามีแล้วสนใจมีลูกเพิ่มไหมครับ
สนใจมีลูกชื่อโกเรือนไหมครับ
อะไรนะ
โกลีครับนะ
โกลีครับโกลี
ม้าอยากมีม้าครับ
อยากมีม้าครับ แล้วถ้าเกิดว่าหาฟอยล์มาด้วยก็ดีครับ
ไม่ครับนะนะคนละม้า
เปรมเลยนะครับเปรมเลย
โอ้โห
โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
ครับ
มีเรือครับ
โอ้โหเอาเรือเลยเหรอเป็นแถวเลยดีงั้นน่ะอื้อหือ
แล้วการคัดเลือกเก้าอี้เนี่ยครับจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ครับ
จะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ก็หลังจากที่นายกเขาบอกว่าให้มีเรื่องได้ครับ ก็เริ่มคัดเลือกได้เลยครับ
อันนี้ขอถามได้ไหมคือวัดจากอะไรเหรอ เก้าอี้อ่ะคือ
ทุกอย่างครับผม
ตีแย่งอ๋อแต่สภาจะเป็นคนคัดเลือกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คุณสมบัติต้องครบ เจรจาเก่ง พูดคุยรู้เรื่องทำตามเงื่อนไข
อ่าฮะ
ใช่ แล้วก็แข็งพอตัว
ไม่แข็งอะดินู่นคนแข็งอยู่นู่น
อันนี้พูดถึงอะไรแข็งครับนี่ หมายถึงจะมา present แฟนตัวเองเพื่ออะไรครับนี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แฟน
อันนี้ทะลึ่งนะคือรับไม่ได้เลยอ่ะเรื่องพวกเนี้ย
ไม่แล้วไม่ครับแล้วแฟนม้าอยู่แก๊งอะไรเหรอครับป้าผมอยู่แก๊งอะไรเหรอครับวันนี้หรอครับ
ก็น่าจะเป็นคนที่บอกว่าแข็งจริงกันแหละ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่คนนี้ครับแต่เป็น the boss ครับเป็น the boss ครับ
โอ้โหมีป้าเป็นแก๊งเป็น the boss ขวานซิ่ง
โว้
ครับมี
สุดยอดเลยครับพี่ชายใหญ่
มี
รับได้แต่ว่าต้องเลี้ยงมีนะ มีเลี้ยงไหมเลี้ยงไหม
ไอ้โกกูว่ากลับดีกว่าอ่ะเรียบร้อยแล้วครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้คุยกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ
มีคำถามไหม
พี่ไคล่า
มีคำถามไหมฮะ
พี่ถ้าถามอันนี้หน่อยดิสมมติถ้าไม่ได้เก้าอี้แล้วสิทธิ์ในการตีแย่งเก้าอี้นี่คือทำไงครับ
อ่ะเนี่ยถามเลย แล้วถ้าสมมติว่าไม่ได้เก้าอี้ล่ะครับแล้วสิทธิ์ในการแย่งชิงเก้าอี้นี่จะเป็นยังไงครับ
โอ้ยคุณก็เลือกต่อเลยครับ คุณแบบว่าเฮ้ยมองว่าเฮ้ยโหแก๊งนี้กูไม่ไหวจริงว่ะไปแก๊งต่อไปได้เลยครับถ้าใจถึง
อ๋อคือถ้ามองโบกเก้าอี้ตัวไหนก็จิ้มตัวนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับถูกครับ
พี่ตายอ่ะ ใจเย็นนะ
โคตรซิ่งอ่ะขวานซิ่งซิ่งจ้า
คุณมนัสมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
เดี๋ยวคุณมนัส
ครับ
คุณมนัสที่เล่นแป้งใช่ไหมครับเนี่ย
ฮะ
โทษทีครับโทษทีครับ
ผม
มันไม่ใช่แป้งครับ
มันคือแป้งครับ
มันคือแป้งพี่มันคือแป้ง
คุณมนัสมีคำถามเพิ่มไหม
ไม่มี
ไหมเอ้ยแต่ไคล่ามีนิดนึงเมื่อไหร่จะมีโปรโมชั่นอีกล่ะครับโปรโมชั่นไอที่ อะไรอะกล่องอาวุธซื้อพร้อมเพนพร้อม AED อะไรอย่างเงี้ยครับมีอีกไหมครับ
เดี๋ยวไว้รอสภาฟื้นตัวก่อนครับผมเนื่องจากว่าช่วงนี้กำลังชิบหายอยู่ครับ
โอเคครับ
โอเคครับไอ้หนูชื่ออะไร
หนูละครับ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มครับ
หนูชื่อข้าวต้ม
ครับผม
นี่หนูจะมาร์กหน้าทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอไหนหนูลองถอดมาร์กออกสิ
นะเดี๋ยวไคล่ามีอีกคำถามครับ
ว่าไงครับ
สภาบ้านแกงไคล่ามีคนเดียวเองอะที่แจ้งว่าจะมีประมูลเพิ่มนี่จะ
อันนี้เขาเปิดประมูลไปยังครับเนี่ย
เปิดไปแล้วครับพี่
เปิดไปแล้วแล้วคือสภาบ้านไคล่าได้คนเดียวแต่ทีเนี้ย สภาแจ้งมาเพิ่มว่าเดี๋ยวอาจจะมีประมูลอีกรอบนึง แต่ตอนนั้นถูกเบรกไปเพราะว่ามีกิจกรรมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ
อ๋อก็รอประมูลอีกรอบนึงเลยครับแต่ไม่รู้ว่าวันไหนเหมือนกัน
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ถอดหน้ากากออกมาสิขอดูหน้าหน่อย ใส่แว่นเหมือนลุงในขโมยแว่นพ่อมาเหรอ
เฮ้ย
ไหน
ไหนถอดแว่นสิ
นี่คือคนไหน
โอ้ยตกใจตาดำไปไหนอะหนูเอ้า
ข้าวต้มเนี่ยครับลูกคุณมิวเนี่ยครับ
อ๋อ
ข้าวต้ม
อ๋อโมโจลูกมิวอ๋อ
ไม่ใช่โมโจ
ลูกมิว ลูกตาดำหายไปไหนนะ
เก็บไว้ก่อนครับ
เป็นเด็กเป็นเล็กไม่น่าตาฝ้าฟางเลยอย่าตากแดดบ่อยนะใส่ไว้เถอะ
ต่อแน่เลย
หนูต้องใส่หน้ากากไง
โอเคเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
อาโกเลื่อนไป
โกลีนะ เจอครับขวานซิ่ง
เราจะไปบ้านไหนต่อ
เจอครับ
ครับ
อะไรดูไหมทางซ้าย
บ้าน DX
DX
EX หรือเปล่า
EX อ๋อ EX X X โซซิต X โซซิต